ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมนำเหรียญนะ มาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญสวยๆของ เป็นเหรียญพระนาคปกนะครับ ของหลวงปู่หลุยนะครับ เนื้อนวะ วัดถ้ำผาบึ้งนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่องค์พระเลยนะครับนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับ เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับ หล่อฉีดนะครับ อันดับแรกที่ผมจะดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกเหรียญนะครับ ก็จะเป็นงานศิลปะ ผมก็จะตัดสเกลนะครับ ตัดสเกลนะครับนี่ครับ ซ้ายขวาเห็นไหมพี่ๆเพื่อนจะเห็นเลยว่าซ้ายขวาเนี่ยจะตรงไปเลยนะครับ balance ตรงกลางเลยนะครับผ่าเลยนะครับ แล้วก็ไปดูบนล่างครับ นะ คือที่ผมหาเนี่ยผมหา center นะครับ เหมือนเดิมที่ผมจะอธิบายนะครับนะครับ แล้วก็เราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราจะจิ้มมาจากบนล่างเลยนะครับ เห็นไหมพี่ๆเพื่อนจะเห็นเลยว่า ตัวยันและโค้ดนะครับ จะอยู่กลางเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับนะ แล้วเราก็ไปดูซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ เราจะเป็นลักษณะนี้นะครับอะไรเราไปดูกันที่ลักษณะองค์พระนะครับ ลักษณะองค์พระนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อนเราข้ามขั้นตอนไป เราต้องไปดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับ เราก็จะดู แต่ถ้าคือเราก็ดูความเรียบร้อยครับ ทุกทุกอย่างนะครับ เราก็ต้องดูความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับ ว่า สมบูรณ์ไหมมีล้มมีแหว่งมีปิ้นมีตั้งไหมครับนะครับเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ดูความเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลก่อนนะครับโอเคนะครับ หน้าได้นะครับ ก็ไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็เรียบร้อยดีนะครับนะพี่ๆเพื่อนดูนะเห็นไหม เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่มีเส้นล้มเส้นหายนะครับนะ ถึงก็เป็นแต่อันนี้เป็นหล่อฉีดนะครับเขาก็เลยเทคโนโลยีต่างๆ มันก็จะดูคมชัดขึ้นนะครับ ชัดขึ้นเรียบร้อยขึ้นนะครับ ซึ่งมันต่างกับหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณเนื้อหนังเนื้อผิวผิวเหรียญเนี่ยมันจะ เมื่อรูปหล่อแล้วก็จะเป็นยับย่นนะครับตำหนิไม่มีนะครับตำหนิไม่มีนะครับพระพวกนี้ไม่มีตำหนินะครับ ยิ่งเป็นหล่อโบราณเนี่ยไม่มีตำหนิแน่นอนครับนะ ตำหนิต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ละองค์พระไม่เหมือนกันนะครับอ่า อ่าแล้วถ้าเรามาดูลักษณะกันก็ เป็นพระนาคปกนะครับ เป็นพระนั่งนาคปกกลางองค์เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกนกนะครับ เป็นกนกนะครับ เป็นกนกนั่ง นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยันอักขระยันนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโค้ดลอลิงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับว่า <coughs> ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นหล่อฉีดนะครับ แล้วก็ เป็น หลวงปู่หลุยในพระเกจิสายกรรมฐานนะครับ เป็นสายของอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับนะ แล้วก็พระชุดนี้ออกแบบโดยช่างเกษมนะครับ มงคลเจริญนะครับ การสร้างเนี่ยสองพันนะครับ ได้รับการปลุกเสกสี่ครั้งนะครับหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อขาว วัดถ้ำกองเพลนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็รอบสองเนี่ย อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ ที่วัดถ้ำขามนะครับ สามนี่ก็เป็นหลวงพ่อหลุยนะครับสี่ก็เอาไปพุทธาภิเษกที่วัด บรมนิวาสนะครับ กรุงเทพนะครับ มีพระเกจิมาปลุกเสกเยอะนะครับนะ ก็ยกตัวอย่างเช่น หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีอีกมากมายนะครับนะ เดี๋ยวเราเป็นซูมดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยพี่เพื่อนเพื่อนชมนะครับ ว่าของแท้เนี่ยมันจะ ดูง่ายนะครับนะ ความเหลี่ยมทุกอย่างอะไรทุกอย่างมันจะเรียบร้อยนะครับพี่เพื่อน นะ และพื้นเหรียญเนี่ย พื้นเหรียญก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลายยับยับอย่างนี้ครับ นะ ตัวองค์พระนี่ก็จะชัดเจนนะครับ ชัดเจนทุกมุมมองนะครับ ทุกมิตินะครับ แล้วก็จะเรียบร้อยเห็นไหมพี่เพื่อนดูนะ ความเรียบร้อยต้องเป็นหลักนะครับ ความเรียบร้อยต้องเป็นหลัก และนี่เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ นวะนะครับ และด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย พี่เพื่อนเพื่อนลองสังเกตง่ายๆ พระหล่อเนี่ย หล่อฉีด หล่อเวียงเนี่ย เนื้อมันจะตึงเห็นไหมพี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหม คือเนื้อโลหะมันจะตึงเห็นไหม ซึ่งมันจะแตกต่างกับพระ พระรูปหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณจะเป็นเม็ด เป็นเนื้อ เอาพูดง่ายๆก่อน เนื้อจะยับย่น เนื้อจะต้องยับย่น แล้วก็จะมีเม็ดเกิน มีเม็ดขาด เม็ดหายนะครับ ตำหนิมากมายนะครับ แต่ถ้าพระที่เป็นพระฉีด พระหล่อ หล่อฉีด หล่อเวียงเนี่ย ตำหนิจะน้อย แล้วก็จะเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า <coughs> เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ก็จะ จะ จะดีกว่าพระหล่อโบราณนะครับ แต่ อันดับแรกเลยความเรียบร้อยนะครับ ความเรียบร้อยเป็นหลักทั้ง ทั้ง ทั้งหล่อฉีด แล้วก็หล่อเวียง แล้วก็หล่อโบราณนะครับ เราจะต้องดูไอ้ส่วนหล่อโบราณเนี่ย เนื้อหาอย่างเดียวนะครับ ดูเนื้อหา ดูวัสดุนะครับ ส่วน ส่วนหล่อฉีดเนี่ยดูความคมชัด ดูความเรียบร้อยนะครับ นะ ดูความเรียบร้อย ดูเนื้อโลหะ ดูการทุกอย่างครับ ดูทุกอย่าง ความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ <coughs> เนี่ยไว้พี่เพื่อนดูนะ จะชัดสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อันนี้เอาปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ สองห้าหนึ่งแปด เป็นพระนาคปกนะครับ เนี่ย เนี่ยพี่ๆเพื่อนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาความเรียบร้อยนะครับ พี่ๆเพื่อนนะ เราต้องเอาความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับ เราอย่าไป ยึดติดกับคำเซียนนะครับนะ ดูความเรียบร้อยเป็นหลักครับ ดูเองดูง่ายๆครับ พระนะ ดูพระง่ายๆนะ อย่า อย่าไปเชื่อตำหนิจุดนะครับ ตำหนิจุดไม่มีนะครับ พระไม่มีตำหนิจุดนะครับ พระเพิ่งมีตำหนิจุดมาไม่มีไม่กี่ปีนะครับ พี่เพื่อน นะ เราดูในความเรียบร้อย มันพระจริงๆดูง่ายครับ ถ้ามันไม่ซับซ้อนหรอกครับ ไม่ซับซ้อนหรอกครับ นะ ดูความเรียบร้อยเป็นหลัก แล้วก็ ดูเนื้อหาองค์พระนะครับ ดูความเรียบร้อยเลย ของเก๊มันทำไม่เนียนหรอกครับนะ ของเก๊ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับ แต่ของแท้เขาลงทุนนะครับนะ นะ พี่เพื่อนนะ เราเรามาเล่นพระไงพระแท้อย่างเงี้ยเราเล่นแล้วสบายใจพี่ นะ เราดูเองเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปถามใครหรอกครับเราศึกษาของเราเองได้ครับของพวกนี้นะ ดูความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับนะนะ อย่างอื่นไม่มีนะครับพี่พี่เพื่อนนะไออย่างรุ่นใหม่ๆก็ตามตำหนิครับเขามีตำหนิมาก็เขาเขาสร้างมาอย่างนั้นเขาก็สร้างตำหนิมาเพื่อจะจะ เขาทำเองขายเองนะพี่นะอย่าไปอย่าไปอย่าไปอะไรมากนะครับอย่าไปยึดติดนะครับยังไง ยังไงพระโบราณของโบราณก็ ก็ยังทรงคุณค่านะครับยังทรงคุณค่ากว่านะครับ พระใหม่ก็ตามกระแสนิยมไปนะครับ เป็นเรื่องเงินเรื่องทองกันซะมากกว่านะครับผมดูแล้วนะครับเนี่ยแล้วโค้ดลอลิงเนี่ยจะคัดชัดเลยเห็นไหมพี่ๆเพื่อนนะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยโค้ดลอลิงก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นคมชัดอย่างนี้เลยนะครับ หลายๆเหรียญในอินเทอร์เน็ตนะครับหลังเหรียญตรงนี้จะไม่ชัดนะครับจะเบลอนะครับ เราลองไปลองไปดูก็ได้นะครับลองแคปผมไปดูนะครับว่า ลักษณะ มันบางอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> จริงๆพระขีดเนี่ย คือลักษณะโดยรวมมันต้องเหมือนกันนะครับคล้ายกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับซึ่งแม่งต่างจาก หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเนี่ยยิ่งยิ่งหล่อโบราณที่ใครบอกว่าตำหนิจุดนะครับเลิกเลยนะครับเลิกเดี๋ยวไปดูนะครับไร้สาระนะครับ อย่าไปดูนะครับมันไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ มันอยู่ที่เนื้อหา อยู่ที่เนื้อหาองค์พระความสวยงามแล้วก็ โลหะ เป็นหลักเลยนะครับส่วนอื่นเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะครับว่าพี่ๆเพื่อนชอบไหมนะครับ ถ้าสวยงามก็โอเคแล้วพี่มันสวยงามกับพี่พี่โอเคนะครับพี่อย่าไปอย่าไปฟังครับว่า มันเก๊อย่างงู้นอย่างนี้นะครับบางทีมันแท้แต่เราอาจจะหาที่วัดไม่เจอนะยิ่งอย่างอย่างพิมพ์พ่อเงินเนี่ย พิมพ์พ่อเงินเนี่ยเยอะมากนะครับพระโบราณเยอะแยะนะครับแต่ว่าบางทีโดนสวดเก๊สวดปลอมนะครับเพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่เขาต้องการนะครับเขาก็จะสวดของเรานะครับแต่จริงๆมันเป็นพระแท้แต่อาจจะไม่ใช่วัด อาจจะไม่ใช่ได้ออกที่วัดบางคลานนะครับอาจจะออกที่วัดอื่นแต่เป็นเป็นพระเก่าโบราณในยุคเดียวกันแหละครับเพราะว่าพระเนี่ยที่นิยมนะถ้าพระนิยมนะเขาก็จะ คือหมุนเวียนอยู่ในวงการนะครับหมุนเวียนในวงการก็คือหมายถึงพระวัดนู้นก็จะเอาไปทำพระวัดนู้นก็จะเอาไปทำนะครับซึ่ง ซึ่งพิมพ์เดียวกันวิธีการสร้างเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกจากวัดเท่านั้นเองนะพี่เพื่อนๆนะอย่าไปอย่าไปอย่าไปตามเขานะครับยังไงเราดูว่าความเรียบร้อยของเราแล้วก็เราถูกใจสวยงามไหมนะครับอย่าไปอย่าไปยึดติดกับคำพูดคนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ คือ เราดูงานของเราเป็นศิลปะแล้วเราเราพวกพวกเราเนี่ยมารวมพลังกันเล่นนะครับเล่นหาแบบของดีนะครับของดีที่มันสวยงามเป็นงานศิลปะอย่างแท้จริงนะครับ มีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นถ้าจะเขาจะไอ้พวกเซียนเขาจะขายจะซื้ออะไรกันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่เขาไปนะครับเขาเล่นหากันแบบนั้นนะครับบางทีนะเดี๋ยวนี้พี่ๆเพื่อนๆก็เห็นอยู่นะครับ รูปในอินเทอร์เน็ตบางทีนะครับเก๊เห็นเห็นนะครับแต่ก็ยังว่าแท้นะครับนะพี่ๆเพื่อนๆนะ เก๊เห็นเห็นนะครับแต่ก็ยังเบิกยืนยันว่าแท้ออกบัตรออกใบนะครับ คือบัตรใบไปก็เท่านั้นแหละครับว่ามันแท้มันถ้ามันแท้ของมันแท้มันไม่ต้องมีบัตรมีใบแล้วครับ ถ้าของมันปลอมมันก็ต้องมีบัตรมีใบเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า อยากให้คนนู้นคนนี้ยอมรับครับก็เอาบัตรเอาใบขึ้นมานะครับจริงๆไม่จำเป็นหรอกครับนะ เซียนเซียนรุ่นเก่าเขาไม่มีบัตรมีใบอะไรกันแล้วครับนะ เขาซื้อเขาชอบเขาวัดใจวัดดวงกันนะครับนะ ของสวย ใส่ตรงคือเขาถูกใจเขาครับต่อให้มันเป็นยังไงพี่เพื่อนๆลองดูเซียนรุ่นเก่าครับเห็นไหมเขาเก็บสะสมพระเขาไม่เห็นสนใจเลยครับว่าพระแท้พระจริงหรือว่าจะต้องขายได้นะครับ เขาชื่นชมนิยมเขาเก็บหมดนะครับแล้วเขาถูกใจนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ นะราคาเนี่ยก็เป็นเรื่องหลังนะครับเอาความสวยงามเป็นหลักนะครับเอางานศิลปะก่อนนะครับ นะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระนาคปกหลวงปู่หลุยนะครับก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรเพราะว่า ให้พี่ๆเอามาให้พี่ๆเพื่อนชมความสวยงามดีกว่านะครับไม่รู้จะอธิบายอะไรเพราะว่า ตัวองค์พระก็ไม่มีอะไรที่อธิบายนะครับเพราะว่าเราก็มันก็มีแค่ความเป็นมาเป็นไปก็เนื้อฉีดยังไงวิธีการดูผิวฉีดเนี่ย เนื้อโลหะหล่อเนี่ยฉีดหล่อฉีดหล่อเวียงนะครับแล้วก็ พิมพ์ความคมชัดต่างๆนะครับมันก็มีประมาณนี้ครับนะก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะครับเลยเอามาให้ชมความสวยงามกันดีกว่านะครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยแล้วก็สร้างมานานแล้วด้วยนะครับ อย่างอันนี้ของผมก็สวยนะครับสวยวีดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนๆนะเดี๋ยวก็ขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่เพื่อนๆและตัวผมนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนานะครับให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ